อีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะช่วยทำให้เครื่อง iPhone ของเราไม่ร้อนไวนะครับ ใช้ยังไงก็เครื่องยังเย็นอยู่เลย ง่ายๆครับทุกคนครับ ให้ทำตามนี้เลยนะครับ อันดับแรกให้ทุกคนมาที่หน้าจอมือถือและกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ และก็ เลื่อนลงมาข้างล่างเลือกความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะครับ เราก็ให้ทุกคนดูครับที่บริการตำแหน่งที่ตั้งกดเข้าไปเลยครับเนี่ยใครที่เผลอเปิดไว้อย่างนี้เห็นไหมเนี่ย บางคนนี่เปิดไว้ทั้งวันนะครับ ทั้งที่ยังไม่ได้ใช้อะไรเลย แต่เข้าใจครับตอนนี้ทุกวันนี้เราต้องใช้ตำแหน่งที่ตั้ง บางคนก็ อาจจะ ไว้เรียกรถอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมเรียกแท็กซี่เรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างอะไรแบบนี้แล้วก็เผลอเปิดทิ้งไว้ทั้งวันไม่ดีนะครับ มันจะทำให้เครื่องของเราร้อนไวนะครับ เพราะว่าบริการหาตำแหน่งเนี้ยเขาจะกินพลังงานแบตเตอรี่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็กินเยอะด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้งานเขาเราก็มาปิดไว้นะครับ เมื่อไหร่ที่เราจะใช้งานหรือว่าจะไปนู่นไปนี่ต้องใช้แผนที่เราค่อยๆมาเปิดเนาะ อันนี้ก็เป็นการ save ความร้อนให้เครื่องของเราได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ เจอปัญหาเครื่อง iPhone ร้อนไวนะครับลองใช้วิธีนี้ดูนะครับอาจจะช่วยได้นะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ความรู้แต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าจะมีความรู้อะไรมาฝากกันอีกก็ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย